บูมน้องภูมิจาก The Star Idol
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  โอ้โห
โอ้ย
บรรยากาศแบบคนแน่นๆนะ วันนี้นะเอา
อ่า และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะที่เราได้เอ่อร้องเพลงแบบที่ไม่มีแดดนะฮะ
อ่า อ่า
นี่ สบายๆนะครับ
มากันแบบค่ำๆเวลานี้กำลังดี
ครับ ใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ
ครับผม
หยุดหยุดฟังเพลงได้นะครับ เพราะตรงนี้มีงานนะมีคนร้องเพลงอยู่ฮะ
อ่า ตรงนี้มีคอนเสิร์ตนะครับพี่
อ่า เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนไหมครับ
ๆครับผม บูมแม่นำตัวก่อน
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อบูมนะฮะ Boom Saharat ครับ จากรายการ The Star Idol ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกีตาร์ครับจาก New Country ครับ
เอ๊ะ ไม่ใช่
โดนัทยังมีปู
มีรู้
อ๋อ ชื่อภูมิครับ พงษ์รัชตะจาก The Star Idol ครับ สวัสดีครับ
ผมขอโทษแทนพี่ผมด้วยนะฮะ ขอโทษแทนพี่ผมด้วย โอเค วันนี้เราเราเรามีเพลงเอ่อฟังสบายๆมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะฮะ
อ่ะ เป็นเพลงพิเศษพิเศษ
ครับ
จากตอนที่บูมเคยได้ร้องประกวดในรายการ
นี่ แต่ว่าถ้าใครมี feel ฟังเพลงที่พวกเราร้องแล้วอยากเต้นก็เต้นได้นะครับ
อ้าวแต่เพลงนี้เพลงช้าเลยนะ
อ่าถ้าคุณอยากเต้น อ่า ก็ถ้าใครอยากเต้นเต้นได้นะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอเค เริ่มกันเลยไหมฮะ
อ่าด้านหน้าด้านหน้าถ่ายรูปนิดนึงฮะหนึ่งสองสาม
อ๋อฮะ เย
อ่า
้ อ่า
ได้รูปที่คุณต้องการแล้วใช่ไหมครับ
อ่ากลับบ้านเลย
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปกลับบ้านเลยไหมฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะไปฟังเพลงกันก่อนแล้วกัน
นะฮะ ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน อยากมีใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แต่ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยให้เขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม พร้อมกัน ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่หัวใจ ไม่ได้ ฉันยอ สองใจเพราะรักเธอ ที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
บ ว้าว เรียกว่าไม่เคยร้องด้วยกันมาก่อนเลยสองใจที่นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ ครั้งแรกเลยครับ
ครับผม
นี่สำหรับเพลงสองใจ